ประกาศประกาศนะ ตอนนี้นะผมทางช่อง MCR ของเราไม่สามารถทำการ stream ได้เนื่องจากว่าเน็ตที่บ้านนะเสีย ตอนนี้กำลังรอซ่อมอยู่นะทำให้ภายในวันพุธและศุกร์ต่อไปนะผมไม่สามารถ stream ได้จนกว่าเน็ตจะซ่อมได้นะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการทำคลิปลงแทนนะครับผมก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
ตลับแอล กูต่อมันเสร็จแล้วเว้ยบิม
ต่อเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จตั้งแต่ประมาณเมื่อเที่ยงแล้ว ตัวแม่งน้อยมาก แต่แพ็กเกจแม่งใหญ่มาก
เบิ่มเบิ่มเลยไหม
แพ็กเกจใหญ่เท่าตัว
คือเริ่ม
Victory to Butter กูอะ นั่นแหละ
อืตัวอะไรดีวะ
ว่าแต่ทำไมมันไม่มีคนมันนานจังวะ กูกดไปแล้วนะ
หืม
พวกมึงเลือกตัวกันอยู่เหรอ
ใช่
พ่อมึงกูยังไม่ไปหน้าเลือกตัวเลยสัส
เดี๋ยวนะคุณนะเหตุการณ์เนี่ย
ใช่
กดออกแม่งเลยเหี้ย
คุณนะ
เหี้ยแม่แม่งยังค้างอยู่เลยสัตว์เมื่อกี้ เลือกตัวเหี้ยเลย
ออกจาก
แล้วของพวกมึงอะมันค้นหาห้องต่อปะหรือยังไง
ไม่ออก
โอเคแปลว่ากูกดเข้าไปกูมีโอกาสได้สุ่มตัว ถ้าเกิดไม่สุ่มตัวคือกูต้องกดเลือกตัว
ใช่ ใช่ถ้าเข้าทัน
ขอร้องถ้าสุ่ม ตัวเล่นดีๆเหี้ยตัวเล่นได้ตัวเล่นได้ตัวเล่นได้ไอ้เหี้ย สัตว์สัตว์เล่นอะไรดี มาแล้วเอ้ยเลือกทันวะ
เอาละเมื่อ
คุยเหลือป่าไอ้เหี้ย
ก็มันติอะไรก็มันติเลนกล้าไปแกล้งเลนอื่น
ไม่มึงก็ปฏิเลนก้าไปปะมึงโดดแล้วกูโดดตามไปมึงแค่เรียกหากูไป มึงแค่พูดประโยคนั้นด้วย กาลิโอช่วยด้วย
ถ้านายต้องการจะ
แค่นั้นเว้ยแค่นี้พูดแค่นี้เลย
แค่นั้นสินะ
ใช่ อย่านะเหี้ยอย่าเพิ่งนะ
มาดูกันว่ากูได้รุนอะไร
อย่าเพิ่งนะแต่อย่าเพิ่งนะ ใช่ยีทุกคนมากาลิโอช่วยด้วย ไม่เอานะ ไอ้สัส
ดาร์คซิล ก็น่าสนฮะ
เอาไอ้เหี้ยนี่ ข่วยเอ้ย
ตีแม่ง ตีมาดิทำไมทำไมมึงอะฮะทำไมมึงอะทำไมมึงอะทำไมมึงทำไมทำไมอาคาริข้าวมึงอะ ไอ้เคียนี่ฮะฮะ ฮะ
ไอ้เปรต
ไอ้เปรต
อ่านี่ ฉันแค่หลุดเองนะ
โม
โม ทุบมันเข้ามาดิเข้ามา Come on Come on
<coughs> อีเลเลีย
พวกเจ้าต้องการแค่เรียกหาข้า เหี้ยชอบประโยคนี้ว่ะ
อืม
ไม่มีคนรู้ปะ พิมพ์ไปต้องพิมพ์ดิไม่มีนะ
ก็ไม่นี่ แบบกูขอรัดคิว
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่อะไรอะไรอะไรโอ้โหมันหลบกู มาดิมาดิมาดิทำไม ทำไมอะทำไมทำไมทำไม อย่า นึกว่าจะรอดไอ้เหี้ย
บีมอยากคายจังลูก
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกเปลี่ยนไปนะ
จากวันนั้นวันที่เจ้า
ที่เธอ
พอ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 เลย
วันที่เธอจากไป
ไอ้สัส
บีมก็เริ่มเกเร
ใคร <laughs> เกเรแบบไหนก่อน
ขี่จักรยานมาหน้าบ้านมึงแล้วก็
พอพอ อยู่ดีใจก็เริ่มเกเร
เอ้าไม่เกเรแบบนั้นนะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ ไม่ใจมันไม่ฟังใจฉันยัง เกเรทุกครั้ง โอ้ยอะไรอะไรฮะ อ้ออ้าวต่อ อ้อ
ฮะ ว่า
มึงดูสิ ดูคาริตัวนั้นสิ
แล้วมึงดูกูไอ้เหี้ย
ดูอยู่
ฟาร์มโกเลมเขายังมองมัน
เออ
แม่ง
เสียขวดเลือดแล้วสินะ ห้ามตัวเองไม่
อารมณ์เหมือนเราแบบจะติ๊กเลเวลเขาอะแล้วมันไปโดนอีเลียมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย
ให้รักเธอ ไม่ ใจมันไม่ฟังใจ
ส่วนเรเลียกลับร่างมาเป็นในเวโก้
ฉัน ยังเกเรทุกครั้ง
What the fuck
โอ้กูตาย
ก็ตอนมันสิงร่างไง
อิเล็กโทรคิวแม่งรูนกระจอกอะไอ้เหี้ย
ข้าวนี่ต่อลึกมากเลย
มึงดูกูไอ้สัตว์ปุ้งปุ้ง ฮะ What the fuck is that
เออ
What the fuck is that ไม่คือเมื่อกี้กูกำลังงงอยู่ว่า บีมเห็นใช่ไหมแฟด
เห็นเป็นแฟตติด
ตึง แฟดตึง กูนี่ยืนนิ่งเลย
เฮ้ยจะก๊อปอันติ Galio ทีมตัวเองยังไงเดียว
<laughs> โอ้เฮียนี่คนมีคนอยู่
โอ้โหเยอะด้วย
มีคนอยู่เยอะด้วยคนอยู่เยอะด้วยไอ้ช่วยกูด้วย
ตาย
<laughs>
แล้วทอม
ช่วยกูด้วย
มึงควรให้เขาเรียกไม่ใช่มึงเรียก เย้
มาโซโล่อาคาลีละ
ต่อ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 เขา
อะไร กาลิเลโอคอเหรอ
มา
มา
มึงอะ ไอ้นี่ดิ
มันเข้าจริงด้วย
กาลิโอไปแล้วกาลิโอมาแล้ว อะไรมึงอะอะไร
หอม
กูไม่ตายบีม
อะไรอะไร
บง
ไอเชี่ยกูคิวไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นกูได้คิวแล้ว
โคตรเหี้ยเลย เมื่อกี้กูเล็งนานมากเลยนะบีม
ไอสัตว์นั่นคือนานเหรอเหี้ย2 วิเองนะ แป๊บเดียวเอง
อุตส่าห์เล็งตั้งนานนะเว้ยอันติกูอะ
ไอสัตว์เอ้ย
แบบเตรียมใจไปแล้วเว้ยแบบนี่อันนี้ต้องเป็นของกู ป้าเขาซื้อมาว่ะ
ใช่80 วินาที80 วินาทีอย่าเรียกกูอย่าเรียกกู80 วินาที
ไม่เป็นไร
โย
ฮ่าฮ่า
อู้
มึงคิดว่าอาคาริสู้ได้เหรอโอเคแต่เลงกาสู้ได้กูไม่อยู่ละ เลงกาหายตัวได้
ไอโอเนียน
เล่นใกล้อย่างนี้
ตื้อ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 
ไปละ ไอ้เคียเอ้ยไม่ทัน
ทันดิ
ทันเฮีย
ไปกลับเอามังกร
มึงเอาก่อนเลย
ตีมังกรต่อ
เล่นใกล้อยู่กลาง เออรางใกล้อยู่กลาง
หลันก็
ไอ้เฮียไอ้เหมียวน้อยเอ้ย
มันไม่รู้ไม่เป็นไร โอเคมันรู้ละ
อีกครึ่งนาทีอีกครึ่งนาทีมีอีกครึ่งนาทีมี มันมีบาร์โค้ดเนี่ยเอามึงเอาดิ
พุ่งไปตีบัตโคนเหรอเปล่า
ทำไมอะทำไมอะ เฮียอะไรมึงอะเฮียอะไรมึงอะ เฮียอะไรมึงอะ อะไรมึงอะอะไรมึงอะ
มีสมัยมีสมัย
จะมาเออ ไม่อยู่เว้ย โอ้ยอาคาริมา
เฟเกอร์มูฟโอเคชิบหาย
อ่ะเข้าทำไมอะ
ได้
เออได้หนึ่งแหละแต่ว่ากูไปละ
ได้ตัวเดียว
กูทำเฮีย
เออ
มาดิมาดิเดี๋ยวดิสองป้อม <laughs> ป้อมสองนัดนะป้อมสองป้อมสองนัดนะมาดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนเนิร์ฟ
เอาได้เฉย
เอ้าโอ้ไม่ใช่ไม่ทัน
จริงสัส
ไม่เป็นไร ไม่รู้จะได้เลงกา
เอาละขั้นกลางไปหาในที่ที่คนมีภัย มึงจะไปไหนเฮีย
อืมไม่โดน
โป่งไม่ตายด้วย
ไอ้เหี้ยเหลวนากูไอ้สัตว์
ตุย มานี่โอ้ฟักฟักใจ มานะ
หนีไม่ได้บีมหนีไม่ได้ยังไงก็ต้องเข้าหนีไม่ได้ยังไงก็ต้องเข้า
โอ้ยเฮีย ไอสัตว์เอ้ยเออ
มีวอร์ดปะ
ไม่มี
เรียบร้อย จัดการมันหลาน เออ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ <laughs> มาดิ
หวานเอลหวานเหี้ย
หวานชื่อหมากูไอ้เหี้ย
มาเฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้ไปละ
กูหมายถึงเลนก้าไอ้สัตว์
<laughs>
ไออาคาลีขึ้น
ไม่เป็นไร
กลัวไหม
ไม่
กูไม่มีอันติ
ไซรัสอยู่ที่อันติเหรอมึงเป็นไซรัสเทพเจ้าแห่งอันติหรือไง
ใช่ เออแรงอย่างอะลูก
เรา damage กันอยู่เรา damage กันอยู่แย่งเหี้ยมึงบางไอ้เหี้ย
กู รับ กูรับ
กูโดนป้อมยิงไอ้สัตว์
กูโดนมันเฉาะ
ไม่เอารถถังมึงตีรถถังดิเออ
อีก7 วิอีก7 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 วิกูช่วยได้
เจ็ดวิ
กูบวกปุ๊บมันมาพอดีอะบวกปุ๊บมันตีบีมาเลยไอ้มานาหมดไปละ
7 วิ7 วิ7 วิ จะบวกว่าล่ะจะบอกว่าล่ะ
โอเคได้ละ
เอาหนึ่งกูไปไม่ถึงไม่ถึงกูไม่ถึงไม่ถึงกูไม่ถึงกูไม่ถึง
ลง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 
กูไม่ถึงกูไม่ถึง ไม่ถึง เอาละ ในที่ที่คนมีปัญหาฉันจะไปช่วยเหลือ เอ้ย มึงจะไปไหนอีกคนนึง มา
เข้าไปแล้วล่าสุด
เฮีย
รับ damage แทนเลย
กูแทงไม่ได้เลือดกูน้อย
แทงไม่ได้เหมือนกัน
เออแค่นั้นแหละ
อืม
<laughs> เกือบตายเฮีย
คีป
ไปละ
เหี้ย
เอาละ
ไอ้เหี้ยคือ กูแบบมายิงอาคาริเว้ยแต่กระสุนกูหมดไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย มานาก็ไม่มี
โอ้ย ทำไมการเป็นฮีโร่มันเหนื่อยขนาดนี้วะไอสัตว์เอ้ย
สัส อันตีที่คอยสอดส่องชาวบ้านภาษาบ้านๆเรียกเสือก
<laughs> ทำไมการเป็นฮีโร่มันเหนื่อยขนาดนี้วะ
งานของฮีโร่น่ะคือการเสือกเรื่องชาวบ้านยังไงล่ะ
แล้วชาวบ้านเนี้ยล่ะ เออมาดีมาดี
มาเปล่า
ฮะ
มา
อ๋ออีลิเลียนะอีลิเลียอีลิเลีย
กูหมายถึงเรีย กูหมายถึงเรีย
ไอสัตว์เอ้ย กูกำลังมึงเรียกกำลังเรียกหากู
เรียกหาตัวอันนี้มีใช้อันติไปเลยนะ
<laughs> พวกคนกำลังเรียกหาข้า
เจ๋งสัส
โอ้โห
ติดขายไปก่อนมันไปล่างแล้วป้อมมึงแตกแน่ ป้อมมึงอวสานแล้ว
พวกมีคนกำลังเรียกหาข้า
ป้อมอวสานแล้ว
ตายมาดิ เชี่ยไม่เรียนกูเลยเหรอ กูบล็อกเต็มที่เลยเนี่ยกูบล็อกเต็มที่เลยมา
กำลังไปกำลังไปชิดโดนเข้าด้วย
เอา
<chuckles>
เต็มที่เลยมาดิ เชี่ย
ยิง
ที่เลย โอ้ มาดิ มึงไม่มีสิทธิ์
จะเดิน
ไม่มีสิทธิ์
เอา
เฮ้ยอย่าว่าไม่ได้
โอ้เชี่ยละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<chuckles> กูกดไปแล้วมันไม่ตี <chuckles>
ใจป้อมกันงี้เลยเหรอ
เออ
โอ้มึงดูกูโดนล็อกไอ้เหี้ย
ตาย
ขยับไม่ได้
<chuckles> เข้าไปทำอะไรกันวะแม่ง <chuckles>
กูจะรู้ไหมอะ
ป้องมึงปล่อยโซ่แล้วมึงค่อย W อ่ะโคตรเหี้ยเลย
ก็มันเกินระยะกูอะใช่ไหม
ก็เป็น
ขออันติคารี่ได้ไหมกำลังสนุกเลย
อะไรของมึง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 ล่ะอะไรของมึงอะไรของมึงฮะอะไรของมึง แค่จะต้องการความช่วยเหลือข้าอะไรไม่ช่วยแค่เรียกหาข้าไอ้เหี้ยไปดูแล้ว
เออ
ตายอะ เฮ้ยไอ้สัตว์
เกลฟอร์อย่างนั้นนะ
โถ่เอ้ยอยู่ขี้ขลาด เอาละ ไม่รอละ ไอ้ฟรอส
ด่ากูอีก
เฮ้ย ไปไหนมานี่ ไอ้สัตว์นี้ ไม่นะ เฮ้ยโคตรหน้ากู
ไอโอเนียคอไอ้เหี้ย
อืม
โคตรหน้ากูไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอโอเนียนคน
โอ้ น่ากลัวจังเลยเฮ้ยปลูกพาเพื่อนมาด้วย
โอ้น่ารักมากแมวน้อยๆกลับบ้าน
แมวที่แสนน่ารักไงล่ะ แต่กู ก็น่ารักนะ
君の虜になって。
แล้วก็ไปทิ้งเลยดิ
โอ้ย
หือ
ผ่านหน้า
หือ <chuckles>
อีก10 วิอีก10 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 วิ เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไม่โดน มันติดอ่ะ ให้กูทำไงอ่ะกลับบ้านแล้ว ที่
<laughs> อะไร
ที่แน่มันติไปแล้วอ่ะ
มากูสามารถไปช่วยทุกคนได้ คนช่วยดีไว้เนี่ย ไปดีกว่า
เอา
ตุ๊บ
ไปละ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อุ้ย แม่งตายก่อนไอ้เหี้ยอุตส่าห์เล็งอันติ
กูโดนเนี่ย
แต่มึงก็ได้ <chuckles> มึงอย่าบ่น
อย่าบ่นไอ้เหี้ยก็ได้ดิ
<chuckles>
ฮัลโหล
จะได้อันติไง
โว้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
What the fuck ดาวกระจายอาคาริจากคลิป
ไอ้เหี้ยครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อนไปนู่นละไอ้เหี้ย
ไปละ
ไอ้เหี้ยนี่ เอ้ยพี่ไม่ตาย
ตายอะ
มึงหวังให้มันตายจากโปรโตเบลเหรอไอสัตว์
เออ เอ้ยอ่ะโอ้อะไรอ่
อะ
โอ้
ะ โอ้
โห
โอ้
<chuckles>